อย่าเพิ่งสั่งสินค้าจากจีนมาขายนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ครับโค้ชบีพูดย้ำพูดเตือนบ่อยๆแล้วนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจนะครับอยากหาสินค้าจากจีนมาขายนะครับแต่ไม่รู้ช่องทางไม่รู้จะทำยังไง เห็นเพจใหญ่ๆเขาเอามาไลฟ์ขายกันเอามาโพสต์ขายกันเนี่ยโคมโคมโคมเนี่ยราคาก็ถูกแสนถูกคนแย่งกัน F รัวๆคนดูไลฟ์สดเป็นพันๆใช่ไหมครับแล้วก็อยากทำแบบนั้นบ้าง แต่เวลาเราไปหามาเนี่ยมันไม่ค่อยได้สินค้าอย่างที่เราต้องการแล้วที่สำคัญนะครับราคาสูงกว่าแข่งขันไม่ได้ วันนี้โค้ชบีนะครับแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้คุณได้แล้วโค้ชบีจะจัดทัวร์แม่ค้านะครับพาคุณไปแหล่งร้านค้าส่งที่ตลาดขายส่งที่ประเทศจีนไปกับโค้ชบีนี่แหละครับซึ่งโค้ชบีจะจัดขึ้นนะครับในวันที่ 28 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับระยะเวลารวมทั้งสิ้น 4 วันกับอีก 3 คืนนะครับซึ่งในการไปครั้งนี้นะครับโค้ชบีจะเป็นหัวหน้าทัวร์นะครับพาคุณไปเองเลยครับคุณอยากได้สินค้าอะไรจากจีนมาขายโค้ชบีจะพาคุณไปถึงแหล่งผลิตด้วยตัวคุณเองเลยขอแค่บอกความต้องการของคุณมาครับว่าคุณสนใจสินค้าประเภทไหนเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าของใช้ในบ้านเครื่องประดับของเล่นเด็กเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านเครื่องสำอางอุปกรณ์ประดับยนต์ทุกๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับโค้ชบีอาจจะพูดได้ไม่หมดนะครับผมแต่คุณสามารถไปหาได้จากตลาดขายส่งที่ประเทศจีนครับโค้ชบีมีทีมไกด์ทีมล่ามนะครับผมที่จะรองรับมากถึง 40 ชีวิตครับเตรียมเอาไว้ให้คุณโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโค้ชบีจะจำกัดแค่ 40 ครอบครัวเท่านั้นนะครับที่สนใจอยากจะไปแหล่งขายส่งที่ประเทศจีนอยากจะไปแหล่งโรงงานผลิตที่ประเทศจีนด้วยตัวคุณเองกับโค้ชบีนะครับแล้วที่สำคัญนะครับโค้ชบีไม่ได้คุณมาเดินรวมกันนะครับเมื่อเราไปถึงนะครับโค้ชบีจะจับแยกกรุ๊ปใครกรุ๊ปมันครอบครัวใครครอบครัวมันเลยครับแล้วเอาไกด์แต่ละคนที่มีความรู้ความชำนาญในด้านนั้นๆนะครับประกบคุณเป็นการส่วนตัวเลยครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณสนใจเสื้อผ้านะครับก็จะจัดไกด์หรือล่ามนะครับที่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับตลาดขายส่งเสื้อผ้าและโรงงานเสื้อผ้าพาคุณไปยังแหล่งผลิตด้วยตัวเองพาคุณไปยังตลาดแหล่งขายส่งเสื้อผ้าด้วยตัวเองเลยครับดังนั้นนะครับคุณไม่ต้องห่วงครับมาทัวร์กับโค้ชบีคุณไม่จำเป็นต้องไปเดินตลาดอื่นที่คุณไม่สนใจไม่ใช่ครับมาถึงคุณจะแยกครอบครัวใครครอบครัวมันเพราะฉะนั้นนะครับขอแค่บอกว่าคุณอยากไปดูโรงงานไหนอยากไปดูตลาดไหนอยากไปดูสินค้าอะไรนะครับโค้ชบีจะจัดไกด์พาคุณไปส่วนตัวเป็นการเฉพาะครับเราจะไม่เดินร่วมปนกันและนอกจากนี้นะครับผมโค้ชบียินดีนะครับให้คำปรึกษาและแนะนำในการหาของมาขายออนไลน์ด้วยโค้ชบีรู้ครับคนติดตามโค้ชบีนั้นเนี่ยอยากขายของออนไลน์แต่ไม่รู้จะขายอะไรไม่รู้จะเอาสินค้าอะไรมาขายดีอยากนะรู้ว่าทำออนไลน์มันดีรู้ว่าทำออนไลน์มันรู้แต่ยังไม่มีไอเดียเลยครับโค้ชบีรับประกันได้เลยว่าถ้าคุณไปทัวร์กับโค้ชบีคุณจะได้ไอเดียในการสร้างธุรกิจแน่นอนและบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าไม่ใช่ธุรกิจขายของออนไลน์เล็กๆธรรมดานะครับโค้ชบีสร้างยอดขายมาแล้ว100 กว่าล้านต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่โค้ชบีจะถ่ายทอดให้คุณคือประสบการณ์ของคนที่ทำได้จริงแล้วนะครับโค้ชบีเองก็เริ่มต้นจากศูนย์ตอนที่โค้ชบีย้อนกลับไปเมื่อ8 ปีที่แล้วนะครับโค้ชบีก็ไปประเทศจีนครับแต่ตอนนั้นไม่มีใครมาบอกโค้ชบีแบบนี้ครับไปแล้วไป ประติดประต่อประกอบรูปร่างกันเอาเองครับไปหลายครั้งเลยครับกว่าจะรู้ว่าโรงงานอยู่ที่ไหนกว่าจะรู้ว่าตลาดส่งอยู่ที่ไหนต้องมาประกอบความรู้กันเอาเองแต่วันนี้โค้ชบีตัดสินใจมาเปิดเผยความลับตรงนั้นครับกับทุกคนครับให้คุณนะครับไปโดยที่ครั้งเดียวรู้เรื่องเลยไม่จำเป็นต้องมานั่งประกอบความรู้แบบที่โค้ชบีทำเมื่อ8ปีที่แล้วครับและนี่เองครับคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้โค้ชบีเปลี่ยนจากคนธรรมดาธรรมดาให้เป็นคนที่มีรายได้หลักร้อยล้านต่อปีได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบที่โค้ชบีทำได้มาแล้วนะครับโค้ชบีแนะนำทัวร์นี้เหมาะกับคุณมากๆเลยนะครับย้ำอีกทีนะครับเดินทาง 28-31 กรกฎาคมใครที่ตัดสินใจจองทัวร์กับโค้ชบีภายในระยะเวลาโปรโมชั่นนี้นะครับโค้ชบีจะแถมการสอนยิง ad Facebook 100 บ้านพันบ้านต่อวันให้คุณไปฟรีๆเลยนะครับยังไม่พอนะครับยังจะแถม TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวนะครับซึ่งปกติแล้ว2คอร์สนี้ของโค้ชบีนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับแต่ใครตัดสินใจไปทัวร์กับโค้ชบีนะครับและจองทัวร์ภายในระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับโค้ชบีจะแถม2คอร์สนี้ให้กับคุณไปฟรีๆเลยครับไม่ต้องเสียเงินสมัครเรียนกับโค้ชบีเลยและที่สำคัญนะครับมีโค้ชบีเป็นที่ปรึกษาในขณะที่ไปจีนด้วยกันนะครับคุณอยากรู้ว่าสินค้าตัวไหนกำลังมาสินค้าอะไรควรมาขายออนไลน์ควรบวกกำไรกี่เปอร์เซ็นต์มีวิธีการตั้งราคายังไงนะครับบวกเผื่อค่าการยิง ad ยังไงบวกเผื่อค่าการตลาดยังไงบวกเผื่อค่าอินฟลูเอนเซอร์ยังไงบวกเผื่อค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มต่างๆยังไงนะครับโค้ชบีจะบอกคุณแบบหมดเปลือกในวันที่เราไปจีนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากมีธุรกิจใหม่อยากแตกลายขยายธุรกิจหรืออยากสร้างยอดขายจากธุรกิจได้100 ล้านต่อปีนะครับโค้ชบีแนะนำไม่มีทัวร์ไหนที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วครับผมถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามเดี๋ยวนี้เลยนะครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์